การประชุมคณะกรรมการข้าราชการตำรวจหรือว่ากตร.ก็มีการคัดเลือกผบตร.คนที่ 14 แทนพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิตติประภัสร์ท่านผบตร.ที่จะเกษียณอายุในวันที่ 30 กันยายนนี้นะฮะมีคุณเศรษฐา
ค่ะ
เป็นประธานการประชุมนะฮะประชุมเนี่ยเริ่มกันตั้งแต่บ่าย 2นะครับก่อนที่ประชุมจะมีมติในเวลา ประมาณ 4:28 นะครับให้ พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลนะครับเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนที่ 14 ซึ่งเป็นผู้อาวุโสนะครับชิงตำแหน่งในลำดับที่ 4 เป็นลำดับสุดท้ายนะฮะ
อืม
วาระการประชุมเนี่ยวันนี้อยู่ในวาระที่ 65 เป็นวาระสุดท้ายแต่ว่าได้เลื่อนขึ้นมาพิจารณาก่อนเป็นวาระแรกภายหลังการประชุมเสร็จสิ้นที่ประชุมก็รายงานนะครับแต่งตั้งพลตำรวจเอกต่อศักดิ์นะฮะเป็นผบตร.คนที่ 14 ก็ถือว่าได้ชื่ออย่างเป็นทางการแล้วนะครับการแต่งตั้งครั้งนี้เห็นด้วย9-2
อืม
เสียง